ดีค่ะนะคะ วันนี้พามากินอาหารนะคะนะ กินอาหาร ร้านข้าวขาหมูนะคะ ก็มีหลายอย่างนะ แต่มากินข้าวขาหมู <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ ก็พามากินข้าวขาหมูนะคะนะ จัดว่าเด็ดนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศสวยๆนะคะ บรรยากาศนะคะ กินตอนเช้าด้วยนะคะ ลมพัดเย็นดีมากนะ ไม่ร้อนนะคะ มีสถานที่เขาก็จะมีที่นั่งนะคะไว้กลางน้ำด้วยนะคะเนาะ มีบรรยากาศที่ดีนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามานะคะนะ แวะเข้ามา อุดหนุนกันนะคะเนาะ อยู่ในอยุธยานะคะ เขตทาง มาทางสวนนกแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามา นั่งรับลมกันนะคะ นั่งรับลม บรรยากาศตอนสายๆนะคะ มาแล้วนะคะ ข้าวขาหมูนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขาหมูของเขาก็พิเศษนะคะ พิเศษ จุกๆกันเลยนะคะ <laughs> เอาไว้รสพรุ่งนี้นะคะ วันนี้กินก่อนนะคะนะ กินก่อน ดูไข่เลยนะคะ ไข่ยางมะตูมนะคะ เพื่อไม่ให้รอช้านะคะ ราดน้ำจิ้มกันเลยนะคะ พร้อมกินแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้เราก็กินก่อนนะคะ กินกินนะคะ